แค่กล้าฝึกภาษาก็ไม่ยาก จาพนมพลอยชมพูนำทีมดารา ชวน Speak English เพื่อชีวิตที่ better คุณผู้ชมคะมาที่เรื่องของการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ ถ้าถามว่าภาษาอังกฤษสำคัญแค่ไหนคงจะต้องไปฟังจากปากคนไทยที่ใช้จริงค่ะ ล่าสุดดารานักแสดงนะคะ และก็คนดังอีกหลายสาขาเลยค่ะนำโดยจาพนมและก็พลอยชมพู เขาหยิบประสบการณ์จริงนะคะ มาร่วมแชร์และก็รณรงค์กันในแคมเปญ I Speak English เพื่อชีวิตที่ better ค่ะ
ศัพท์ภาษาอังกฤษก็เหมือนทรัพย์ ยิ่งคุณสะสมเยอะๆ คุณก็ยิ่งจะรวย
ส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการแสดงทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีภาษาอังกฤษเป็นใบเบิกทางค่ะ ก่อนโกอินเตอร์จาพนมจึงต้องเริ่มตั้งแต่การหมั่นสะสมคลังศัพท์ภาษาอังกฤษจากทุกที่ ไม่เว้นแม้แต่บิลบอร์ดโฆษณา ใช้เวลา 6 เดือนก่อนไปเล่น Furious 7 วิธีฝึกแบบรวบรัดของนักบู๊ไทยที่ดังไกลระดับโลก
This Fast and Furious 7, my character is badass.
จาก 3 ปี ก่อนที่ทักษะภาษา
But now,
อังกฤษเป็นศูนย์
bad to the bone.
จนตอนนี้สามารถให้ สัมภาษณ์ กับสื่อต่างประเทศอย่าง
Thailand is small country,
มั่นใจจนเคยกลายเป็นคลิปดัง
but I want to show what Thai people can do.
ในโลกออนไลน์
But now I'm so proud.
จาพนมบอกว่าต้องเริ่มจากความกล้า ล่าสุดเป็นหนึ่งในคนดังร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการทำแคมเปญ I Speak English เพื่อชีวิตที่ Better ถ่ายคลิปวิดีโอแชร์ความสำคัญของภาษาอังกฤษจากประสบการณ์จริง
เพื่อที่จะรับโอกาส
หนึ่งผมจะบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าผมไปอยู่ต่างประเทศมันต้องใช้ภาษาอังกฤษเพราะเราทำงานในด้านนี้แล้วก็ต้องสื่อสารกับคนทั่วโลกแล้วก็ยิ่งมีแฟนคลับทั่วโลกด้วยนะฮะเราต้องมีการสื่อสารตรงนี้สำคัญครับไม่ว่าจะเป็น ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่เฉพาะคนใดคนหนึ่งแต่ภาษาอังกฤษเนี่ย ทุกคนนะครับ ทุกคนสามารถเรียนได้ครับ
ก็สำหรับหนูนะคะ ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เพราะว่าต้องใช้เรียนหนังสือค่ะ ก็อ่านหนังสือภาษาอังกฤษได้เยอะนะคะ แล้วก็ดูหนังอย่าอ่านซับไตเติลไทย เพราะว่าพวกในหนังหรือในหนังสือหรือในเวลาคนพูดอย่างเงี้ยบางทีเขาใช้คำศัพท์ที่มัน meaning เหมือนกัน แต่ว่าคำศัพท์มันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองฝึกภาษาอังกฤษเยอะๆมันไม่ยากค่ะ ก็ลองดูตามหนังอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนดังที่นำประสบการณ์ใช้ภาษาอังกฤษมาร่วมสร้างแรงบันดาลใจค่ะ พลอยชมพูบอกว่าต้องฟังให้มากและอ่านให้เยอะ เพื่อฝึกแกรมมาและการเขียน ปูทางไปสู่การแต่งเพลงสากลด้วยตนเอง ซึ่งจะเพิ่มฐานผู้ฟังในต่างประเทศด้วย
การที่เป็นลูกครึ่งไม่ได้แปลว่าเราจะเก่งภาษาคืออย่างพลอยชมพูก็เรียนจากการที่ฟังคุณพ่อคุณแม่พูดภาษาอังกฤษด้วยกัน ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ใช่เจ้าของภาษาคุณแม่ก็เป็นคนไทยคุณพ่อก็เป็นคนเยอรมัน ซึ่งแต่ละคนก็จะมีสำเนียงของตัวเองด้วยคือพลอยชมพูเองก็ไม่ได้อยากจะแค่ทำอยากเป็นนักร้องที่เมืองไทยแต่ว่าอยากจะเป็นนักร้องที่เมืองนอกด้วยก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้พลอยชมพูได้มาใช้ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น
Don't be shy. Give it a try.
Don't be shy, give it a try เป็นอีกประโยคไฮไลท์ของคลิปแคมเปญ I Speak English เพื่อชีวิตที่ better เพื่อสื่อสารว่าแค่กล้า เรียนรู้ภาษาไม่ใช่เรื่องยากค่ะ
ไม่ต้องอายนะครับ พูดเถอะ พูดเลย โอเคมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
คลิปนี้นะคะก็ได้แรงเพจ Facebook ค่ะโทนี่จา Official ที่มีคนติดตามหลายล้านนะคะ ก็แชร์เองเลยค่ะ ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยใน 2 สัปดาห์เท่านั้นเองผ่านสายตาผู้ชมไปแล้ว 1.2 ล้านครั้ง แล้วก็ยอดแชร์อีก 20,000 นะคะ